สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่อง
สวัสดีค่ะ
Pornnisa Channel วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ประกอบซีรีส์เขมจิรานั่นเอง
Yeah
ตัวซีรีส์ยังไม่มาแต่ปล่อยเพลงมาแล้ว เพลงแรกเลยก็คือใจจงมั่นนะคะ
ใจจงมั่น
ที่เป็นการ collab กันระหว่างพี่ปางปางทิพย์กับคุณ KengHarit ของเรานั่นเอง
นั่นเองพระเอกของเรานะคะ
มาเลยอ่ะยังไม่ได้แบบดูซีรีส์กันเลยแต่ว่าเพลงมาแล้วน่าจะเป็นโอกาสอันดีแล้วก็น่าจะเป็นเพลงแรกใน EP แรกหรือเปล่านะ
อืม ก็รอดู
คิดว่าคือคิดนะว่าแบบพี่เก่งจะต้องร้องเพลง OST แน่เลยแต่แบบ
เพราะว่าเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วแหละ
ใช่แต่แบบโอ้นี่เพลงแรกเลยแล้วก็ collab ด้วยก็อยากฟังแล้วทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนจะขนลุกแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ไป
ปลดล็อก skill หัวทองคำ
ไปจ้า เปิดเสียง พ้นโจเอ๋ย
แล้วพี่ปางอ่ะ โอ้ หล่อมากพ่อครูพลัน
คนอะไรหล่อเลยร้องเพลงเพออีก
โอ้ย อุ้ยขนลุก
ในช่วงเวลา
น้ำปิงเหรอ
เข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ขนลุกจริงกูขนลุกเลย
ขนลุกอ่ะ
เสียงปัง
อุ้ย โอ้
โอ้
ยขนลุก
สวย
จริง
โอ้สวยมาก
โอ้โหคอสตูม โอ้น้ำพิงสวยมาก
ยามเมื่อทินนกรลาลับ อับแสงไป ใจเจ้า
ขนลุก
เชื่อว่าตอนกูฟัง teaser อะเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ spoil เพลงเนี้ย
เออ
กูนึกว่าพี่เจฟร้องดิ
ใช่ไหม
ใช่
คือคิดมานานแล้วว่ามีความคล้ายอะเนื้อเสียงอะ
ตั้งแต่ร้องซ่อนไม่หาเลย
ใช่
ดี
ทางข้างหน้าจะเป็นชั้นใด ไม่อาจรู้แค่เพียงจงเชื่อก็พอ
สวยมาก
เซตสวยมาก
อุ้ย
costume ใดๆเสื้อขาวดำโอ้โห
โอ้ยขนลุกอ่ะ
สิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
เพลงแบบ
เข็มจิราต้องรอดขนลุกจริงนะเนี่ย
โอ้โห
ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเลาสิ่งเลวร้ายเข้ามาในฝัน
ดี
ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้นไป
ภาษาเหนือ
อีสาน
อ้าวเหรอ
อีสาน
ไม่ใช่ อ้าว
เขมจิราเขาถ่ายอีสานค่ะ
กูก็นึกว่าเหนือ
ก็เฮาอ่ะ
เอาก็นึกว่าคนเหนือดิ
ว้าย
อันนี้น่าจะฟุต
ใช
ของ
่
หนังของซีรีส์
โอ้โห โอ้โห
รู้สึกได้เลยว่าเรื่องนี้มันจะต้องแบบ ไม่รู้อะเป็นความรู้สึกอะ
เออ
มันจะต้อง
มาแน่อะ
ดังแน่
โอ้โห เย
น้ำพิงส้วยอ่ะ
จริง
ปาง
อุ้ยพี่ปัง โอ้ยพี่เก่ง อุ้ยลงตัวมาก
เพลงแม่โคตรดีเลย
โอ้ โอ้โห
เขมจิราต้องรอด ต้องรอดนะเจ๊
มาแน่เลยอ่ะ เออ
ละมุน
โอ้โห MV สวยมากอ่ะ
MV ดีมาก
อารมณ์แบบ
เป็น feel แบบ
ฟัง
เชื่อว่าเราจะต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้
จะต้องมาทำเออใช่
มันแบบเราต้องไปด้วยกันให้ได้มันต้องรอด
โอ้ ย
<laughs> เขมจิราต้องรอดอ่ะ
เออ หุย จบไปแล้วทุกคน
รู้สึกเหนื่อยกับการดู MV แบบ
รู้สึกเหมือนแบบเอาตัวเองไปดำดิ่งกับเขาเลยอะ
<sighs> เออ
รู้สึกว่าแบบไปกับเพลงไปกับมูดไปกับเรื่องราว แล้วอารมณ์มันแบบโอ๊ยมันพาเราเข้าไปแบบเออเข้าใจในเนื้อเพลงที่จะสื่ออะไร
อารมณ์ เนื้อเพลงเสีย
เออ
งคนร้องด้วย
โห
ดนตรีเหมือนตกเข้าไปอยู่ในภวังค์เลย
แล้วพี่ปางไม่ได้เป็นเสียงแบบเต็มแต่เป็นเสียงแบบลมลมแผ่วแผ่วแล้วพี่เก่งมาปึ้ง ร้องคู่กันคือแบบขนลุกทั้งเพลงอ่ะเอาจริงปะ
จริงจริง
ขนลุกจริงๆอ่ะรู้สึกว่าแบบ
จริง
เฮ้ยพอแบบ
ยิ่งฟังเนื้อหาเพลงยิ่งขนลุกมาก
ใช่ เราจะผ่านและพ้นฉันเชื่อแบบนั้นอ่ะโอ้โห มาแน่เลยอ่ะขนลุกอ่ะ เฮ้ยมันจะเกินไปไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย
เออ นี่แค่เพลงอะเนี่ยรู้สึกมากเลยอะแบบ รู้สึกอะ
รู้สึกว่าแบบเออมันคือเปิดเรื่องมาดีอะเหมือนแบบ ก็รู้แบบ mood and tone ก็คือเขาก็ช่วยเขมนั่นแหละว่าแบบให้ผ่านเรื่องแบบ
อืม
เออแบบคำทรงคำสาปอะไรของเขาที่เขาเจอมาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเล่าภายในแบบในเพลงนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็น
ใช่
detail ของ scene แต่ละซีนเหมือนมันจะค่อยๆปล่อยนั่นแหละ OST อ่ะเหมือนอันนี้ปล่อยมาเซิร์ฟๆใน
อืมอืมอืม อืม
EP แรกอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะมีแบบอีกเยอะมาก
แค่นิด แค่นิดเดียวเองที่ เป็นซีนจากซีรีส์
ใช่ใช่ ใช่แบบกักอยู่ ยังไม่ on
กักอยู่ก็รอดู
เออแล้วก็คิดว่าไม่ได้มีแค่นี้ด้วยเพลงอ่ะน่าจะมีแบบ
แต่คิดว่า เดี๋ยวมีอีกตามมาเรื่อยๆปล่อย
ใช่ใช่ใช่มีอีกเยอะแน่นอนมั่นใจอย่างนั้นก็มีเพลงที่พี่ออฟสุรพลเขาร้องไว้แล้วแต่ว่าเป็นเพลงแบบ สไตล์อีสานเลยที่แต่ยังไม่เห็น MV แต่เคยได้ฟังเพลงแล้วแล้วก็มีเพลงนี้ก็เป็นสองเพลงแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีใครมาร้องอีกไหม เราดู
อาจจะมีก็ได้ในวันที่เขาปล่อยซีรีส์แล้วในซีรีส์มีเพลงนั้น
ใช่ใช่ มันจะต้องมีแบบเรื่องเล่าอ่ะให้เล่าในเพลงอะไรเงี้ยเออรอดูโอ้โหแต่
เออ
ลงตัวมากเลยแสงสีอะไรมันไม่ได้เยอะเลยแต่มันแบบสื่อสาร
ใช่ มันเข้ากับมูดหมดทุกอย่างเลยใน่ปงในป่ามี
ใช แล้วแบบ
คงมีควันวิ่งหนี
เออน้ำปิงแบบสวยมาก
น้ำเพลงสวยมากเลย
ความลงตัวขาวดำ
ใช่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละรอดูเลยทุกคนซีรีส์จะมาแล้วอยากให้ทุกคน
วันที่9 นี้
ใช่วันที่ 9นี้แล้ววันเสาร์นี้แล้วอีกไม่กี่วันทุกคนก็จะได้ดูตัวเต็มๆแล้วนะคะเราก็จะมารอดูเหมือนกันก็คือเตรียมตัวละเตรียมตัว
เตรียมตัวดูแล
จริง
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวตกใจเตรียมตัวกลัว
เตรียมตัวตะโกนค่ะ
เตรียมตัวขวัญผวาก็ต้องขอโทษข้างห้องไปก่อนละกันนะคะ <laughs> โอเคเรามารอติดตามเขมจิราตัวเต็มๆกันเลยในวันเสาร์ที่9นี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงด้วยเพลงเพราะมากโอเคไปปั่นวิวกันเยอะๆโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเรานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย